สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ชากลับมาดูดวงของ เดือนตุลาคมนะคะ สำหรับวันนี้จะเป็นราศีพฤษภ สำหรับผู้ที่ เกิดระหว่าง วันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคม นะคะ ตรงนี้การเลือก ไพ่พรหมญาณของเรา ก็ก่อนที่พี่ชาจะดูทุกครั้งก็จะต้องมีการ ไหว้ครูเพื่อขออนุญาตในการ ให้พี่ชา ดูดวงได้นะคะ สำหรับการดูของพี่ชาพี่ชาจะเลือกเป็น 12 ตำแหน่งนะคะ ในแต่ละตำแหน่งก็จะมีความหมายที่ แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าเหนืออื่นใดก็คือว่า บางทีไพ่ใบเดียวกันอะแต่ว่ามันขึ้นคนละตำแหน่ง ความหมายในการแปลมันก็ จะแตกต่างออกไปนะคะ ขอดูนะแป๊บนึง โอเคค่ะ แล้วก็การดูไพ่พรหมญาณเนี่ย ก็คือเราจะ เลือกด้วยมือซ้าย 12 ใบนะคะ แล้วก็เวลาดูเนี่ย เราจะต้องเปิดดู ทุกใบ นะคะ พร้อมๆกัน เพราะว่า อย่างที่บอกค่ะ แต่ละใบเนี่ยมีความเชื่อมโยงกัน นะคะ มันไม่สามารถเปิดใบเดียวแล้วดูได้ ต้องเปิดทั้งหมดค่ะ พี่ชายอยากจะไปต่อให้ วันนี้วันที่ 27 อยากจะให้ครบก่อนที่จะถึงเดือนตุลาคมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตำแหน่งที่1นะคะ ท้าวเวสสุวรรณนะคะ ท้าวเวสสุวรรณค่ะ เป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่บอกถึงความสำเร็จ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน การเงิน ความรัก อะไรเงี้ยค่ะ มันจะเป็นความสำเร็จที่ คุณแลกมาด้วยกำลังกาย กำลังใจ สติปัญญา แล้วก็ฝ่าฟันปัญหามานะคะ ถึงได้แบบ เกิดความสำเร็จนะคะ ไม่ใช่แบบว่าได้มาง่ายๆนะ มันก็จะมีอุปสรรคอยู่เหมือนกัน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งนะคะ เพราะ คุณจะดูจากรูปนะคะ เห็นไหม คุณจะเห็นว่ามีทองอยู่ข้างๆแบบ เยอะเลยเนาะ ทรัพย์สินเงินทอง ไพ่นี้ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีของสำหรับของไพ่พรหมญาณค่ะ แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่1ก็คือถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลย ทีนี้ ตำแหน่งที่2อ่ะ ทรัพย์สินเงินทอง เป็นไพ่ พระราหู ก็ต้องเรียนตามตรงว่า พอตำแหน่งที่1ดี แต่ตำแหน่งที่2อ่ะ ไพ่พระราหูเนี่ย ไม่ได้ไปในเชิงบวกเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น คุณก็ต้องมีเรื่องให้ระมัดระวังอย่าประมาท เพราะว่าถ้าคุณประมาท ในเรื่องของทุกเรื่องเลย ในเดือนตุลาคมเนี่ย มันจะแบบระเนระนาดเลย มันจะกลับข้างกันเลยค่ะ จากดีเป็นไม่ดีได้เลย ไพ่มันขึ้นตำแหน่งนี้นะคะ เพราะว่าตำแหน่งไพ่ราหูเนี่ยขึ้นในทรัพย์สินเงินทอง ซึ่งมันอาจจะแปลได้ว่าพอคุณมีเงินเยอะ แล้วก็คุณใช้เงินเกินตัวค่ะ ประมาท แล้วก็ตรงนี้ขอให้ใช้สติปัญญาเยอะๆนะคะ ถ้าหากว่าเกิดปัญหาขึ้น ตำแหน่งที่3นะคะ ทรัพย์สินบ้านช่องคุณได้ เทพธิดาแมงป่องนะคะ ซึ่งเทพธิดาแมงป่องเนี่ย คุณก็จะมีดวงการเงินที่ดีค่ะ แต่ก็เหมือนกันคือมีข้อเสียคือ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะคะ แล้วก็ชอบช่วยเหลือผู้อื่นและหยิบยื่น ให้ง่ายเกินไป จนบางครั้งคุณเองอะค่ะ เกิดปัญหาช็อตฟีลนะคะ เรื่องการเงินหรือเกิดเรื่องผิดพลาดอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งกับการงานแล้วก็อาชีพของคุณ ทั้งๆที่จริงๆคุณเป็นคนเก่งนะ คุณทำงานได้ดี คุณทำงานได้หลากหลาย เป็นคนที่มีทักษะความรู้ความสามารถเฉพาะตัวสูง ซึ่งตำแหน่งเนี้ยมันก็สอดคล้องกับตำแหน่งที่1 แต่เนื่องจากว่าไพ่ใบเนี้ยมันบ่งบอกถึงการใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ เพราะอย่างนั้นก็ต้องระวังไว้นะคะ ถึงแม้ว่าตำแหน่งที่ดีอย่างที่บอก ตำแหน่งที่2 3ของคุณไม่ได้เสริมเท่าไหร่ ตำแหน่งที่4นะคะ เป็น พระแม่ ปาราวดีนะคะ เป็นตำแหน่งที่4ญาติมิตรพี่น้อง ซึ่งในเรื่องของพันญาติมิตรพี่น้องอะค่ะ ถ้าจากรูปก็คือว่าคุณจะเห็นพระแม่ปาราวดีอะค่ะ อุ้มพระพิฆเนศนะคะ เป็นโอรสของท่าน ของพระแม่ปาราวดีนะคะ ซึ่ง ตรงนี้มันก็คือเหมือนความรักในครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ คือ มันเป็นความรักที่ดี นะคะ เป็นความรักที่ดี แล้วก็ คุณน่ะ ไม่ได้มีปัญหากับ ญาติมิตรพี่น้องอะไรนะ คือแบบมีการแบบ ปรองดองกันนะพี่น้องสามัคคีกันนะคะ แล้วก็อีกในนึงก็ยังมีเรื่องของว่าการได้รับความรักความเมตตาจากผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชาแล้วก็เจ้านาย จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลอยู่ตลอดเวลา ค่ะ ตรงนี้พระแม่ปารวดี ต่อไปเป็นไพ่เบอร์ที่5นะคะ เนาะอันนี้1เดี๋ยวกลับไป อันนี้1 2 3 4 5นะคะ ไพ่สัจธรรมค่ะ ไพ่สัจธรรมเนี่ยค่ะ มันเป็นการบอกว่า ทุกอย่างมันไม่เที่ยง ความตายเท่านั้นที่เป็นของเที่ยง ซึ่งมัน ขึ้นเหมือนกับเตือนให้เราว่าเราต้อง พบกับการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติ ความสุขความเศร้าเข้ามาแล้วมันก็จะผ่านไป มันไม่มีอะไรที่เที่ยง เป็นหลักอนิจจังทุกขังอนัตตานะคะ ก็ไพ่ใบนี้ก็เช่นกันค่ะ เหมือนเตือนสติเราเนาะว่าให้เราอย่าแบบ เขาเรียกอะไรเหลิงอะค่ะ เหลิงจนไม่ได้ระมัดระวังอะไรเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไพ่ตำแหน่งที่5 ต่อไปไพ่ตำแหน่งที่6นะคะ เป็น ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลย ทุกคนก็รู้ว่าขุนแผนเจ้าชู้ใช่ไหมคะ น่าจะรู้เนาะ คือจริงๆตำแหน่งที่7เนี่ยมันเป็นศัตรูอุปสรรค ซึ่งได้ไพ่อันเนี้ยก็มันคืออุปสรรคของคุณน่ะคือตัวคุณเองที่ คุณจะมีความ เจ้าเสน่ห์แล้วก็เจ้าชู้ แล้วความรักที่เกิดในเดือนตุลาคมเนี้ย มันจะเป็นความลุ่มหลงซึ่งกันและกัน แล้วมันก็จะเป็นเน้นในเรื่องของกามารมณ์มากกว่า มันเหมือนกับสปาร์กกันนะคะแล้วก็ไป อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะเข้าใจเนาะ ก็ มันก็เลยเหมือนเป็นความรักที่ ไม่ได้เป็นความรักจริงๆค่ะ เป็นความลุ่มหลง แล้วก็ คุณก็ไม่ได้คิดเลยว่ามันถูกต้องตามขนบธรรมเนียมประเพณีหรือเปล่า เหมาะสมหรือเปล่า เพราะว่าเอาจริงๆคนที่คุณคบหรือ คุณเองก็อาจจะมีคนรักอยู่แล้วก็ได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นโอกาสที่แบบ คุณจะ ไป ลุ่มหลงกับคนอื่นได้นะคะ ถ้าคนโสดเจอความรัก ก็เดือนนี้น่าจะยังไม่ใช่แบบที่เป็น รักที่จริงจังอะค่ะ เพราะว่าเป็นดวงมีเสน่ห์แล้วก็เป็นดวงที่แบบ เจ้าชู้อะค่ะคบหลายคนค่ะประมาณนี้ ตำแหน่ง ที่7นะคะ ผู้ครองคนรักนะคะ ได้ไพ่พญาสุครีพ เบอร์10 ซึ่ง ก็อย่างที่บอกค่ะ เดือนตุลาคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม แล้วคุณก็ค่อนข้าง ที่จะหมกมุ่นมากๆในเรื่องของ กามารมณ์นะคะ เป็นคนที่เอาใจเก่ง ประจบเก่ง มีเสน่ห์ เอาใจเพศตรงข้ามให้ลุ่มหลงได้ ก็แบบเหมือนคนเจ้าชู้มีกิ๊กเยอะประมาณนั้นนะคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้คือ ก็จะมากมากคบมากคนจนกว่าจะพบรักแท้เนี่ย ก็คือลองผิดลองถูก ทำให้การตัดสินใจเลือกคู่ของ ผิดก็เป็นได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนตุลาคมนี้ถ้าคุณเจอเนี่ย แนวโน้ม ยังจะไม่ใช่รักแท้นะคะ แต่จะเป็นในเรื่องของความลุ่มหลงมากกว่า ของพญาสุครีพนะคะ เบอร์10ต่อไป โทษทีค่ะ เดี๋ยวสับสน เบอร์10พญาสุครีพแต่เป็นตำแหน่งที่8ค่ะ อ่ะ มาตำแหน่งที่9นะคะ ตำแหน่งที่9ความสุขความสำเร็จได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ไม่ใช่ ตำแหน่งที่8โรคภัยพิบัตินะคะ พระลักษมีเบอร์15ช่วงระยะเดือนตุลาคมเนี่ย ก็ใส่ใจเรื่องอาหารการกิน นิดนึงนะคะ ให้คุณจะมีทองขึ้นเยอะนะ โอเค ตำแหน่งพระลักษมีนะคะ ก็ ช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคอะไรเงี้ยคุณจะต้องใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารให้ถูกสุขลักษณะ อะไร <laughs> ไม่ใช่ เดี๋ยว สุขลักษณะ ระวังเรื่องของความอ้วนนะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเกิดเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับไขมันอุดตันในเส้นเลือดรวมถึงโรคเบาหวาน แต่ว่าโดยทั่วๆไปแล้ว ราศีพฤษภเนี่ย ถ้าไม่มีเรื่องของโรคความอ้วนเนี่ย ก็มักจะไม่ได้ป่วยเป็นอะไรหรอกค่ะ ก็จะ แข็งแรงสุขภาพดีนะคะ ในไพ่ของพระลักษมีเบอร์15ตำแหน่งที่8นะคะ ตำแหน่งที่9พระแม่โพธิ์ศพนะคะ เป็นตำแหน่งความสุขความสำเร็จ เห็นแบบข้างหลังเป็นทอง รวงข้าวเป็นทอง ข้างหน้าเป็นทอง นะคะ พระแม่โพธิ์ศพก็สวยงามมาก ตำแหน่งนี้นะคะ เป็นตำแหน่งที่ดีมากๆเลยใน สำรับของไพ่พรหมญาณ มันหมายถึงว่าคุณน่ะ จะมีโชคลาภในเรื่องทรัพย์สินเงินทองการงาน อย่างสูงเลยนะ เป็นแบบค่อนข้างเพียบพร้อมเลยแหละ แล้วมันก็สอดคล้องกับตำแหน่งที่1ท้าวเวสสุวรรณ แต่ คุณมีพระราหูเทพธิดาแมงป่อง สัจธรรม นะคะ ซึ่ง พญาสุครีพด้วยนะคะ เนี่ยคือ1 1 2สัจธรรมอาจจะกลางๆ1 2 3ซึ่ง3ตัวเนี้ยค่ะ มันเป็นตัวที่มัน ไม่ดี แต่คุณก็มีตัวที่ดีขึ้นในตำแหน่งที่ดี เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงอ่ะมาต่อนะคะ พระแม่โพสพนะคะ ในตำแหน่งที่9ความสุขความสำเร็จอย่างที่บอก ไพ่ใบนี้ดีมากเลย คุณจะประสบความสำเร็จทุกเรื่องเลยนะคะ เป็นไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดี ค่ะ ไพ่ต่อมานะคะ เป็นท่านพญายมราชเนาะ เรา หรือว่าเราก็จะเรียกกันว่าท่านพญายมนะคะ ตำแหน่งที่10เนี่ยมันคือการงานและอาชีพนะ ตำแหน่งเนี้ยมันสะท้อนถึง คนที่แบบทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว เพราะฉะนั้น มันขึ้นอยู่กับบุญบาปของคุณที่ได้กระทำมา ถ้าคุณ เป็นคนดีทำดี การงานอะไรก็ตามแต่เรื่องของอาชีพของคุณก็เจริญไปได้ด้วยดี แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ ไม่ดี คนที่เป็น ทำบาปมีบาป ก็จะ สะท้อนมา จากการที่เป็นไพ่พญายมราช เพราะว่าพญายมราชท่านมี หน้าที่ในการพิจารณาตัดสินลงโทษมนุษย์ตามบุญบาปที่ได้กระทำนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นให้ตำแหน่งที่11นะคะ ลาภยศชื่อเสียงได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบนะคะ คือ ตามไพ่ทศกัณฐ์ออกรบเนี่ย คือถ้าคุณพอจะจำได้ในเรื่องของพวก นิทานเขาเรียกอะไรนิทานปรัมปราใช่ปะ นาง ขุนแผนเนี่ย <laughs> ไม่เกี่ยวกับขุนแผนเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะคะ คือไพ่อันเนี้ยมันเป็น ไพ่ที่ดี แต่มันก็มีไพ่ที่ไม่ดีขึ้นหลายอันเหมือนกัน อย่างเช่น ที่ขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยเนี่ย มันก็เป็นความรักที่เกี่ยวกับนะความลุ่มหลง ส่วนนี้อันเนี้ยมันก็คือคุณ จำได้ไหมคะว่าตอนที่ทศกัณฐ์ออกรบกับพระราม และถูกยิงด้วยศรเนี่ย จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นคือทศกัณฐ์รู้นะคะว่าไม่มีโอกาสจะชนะ แต่ก็ดันทุรังดื้อรั้น แล้วว่าจนกระทั่ง ได้โดนศรของพระราม แล้วก็ได้ถูกหนุมานทำดวงใจที่ฝากไว้ ทำลายดวงใจที่ฝากไว้กับพระราศีซึ่งเป็นผู้เป็นอาจารย์ ก็คือ ทศกัณฐ์ก็พ่ายแพ้ไปนะคะ ในตำแหน่งเนี้ยมันคือเหมือนกับว่าคุณ ดันทุรังทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ทั้งๆที่คุณรู้มันไม่ดีค่ะ ทำอะไรที่มันจะต้องเกิดความเสียหาย แต่ก็ไม่วายที่จะตัดสินใจทำ เป็นไพ่แบบกรรมดีกรรมชั่วเลยนะคะ คุณเนี่ยจะมีสองขั้วเลยนะ คือไพ่ดี เยอะๆสุดๆเลย กับไพ่แย่ สุดๆ ซึ่งตรงเนี้ย พี่ชาไม่ค่อยเคยเจอนะ จริงๆ ไม่ค่อยเคยเจอเลยที่แบบว่า มีทั้งแบบดีสุดๆกับ ไพ่ที่ไม่ได้เสริมสุดๆเหมือนกัน ค่ะ โอเค ทีนี้เรามาดูบทสรุปละกัน บทสรุปคือ กามเทพนะคะ ในเดือนตุลาคม ในเดือนตุลาคม คุณมีดวงที่ดี แต่ความรักที่เกิดขึ้นในเดือนตุลาคม อย่างที่บอกไปหลายรอบแล้ว เป็นเรื่องของความลุ่มหลงมากกว่า แล้วมันจะกระทบกับการงานการเงินอาชีพของคุณหมดเลย ตำแหน่งเนี้ยถ้าเป็นกรรมเทพนะคะ คุณจะไม่สนใจคนรอบข้าง และไม่สนใจอะไรเลย ไม่สนใจเหตุผลว่ามันถูกต้องทำนองคลองธรรมหรือเปล่า แล้ว เรื่องความรักของคุณอ่ะ มันจะไปกระทบกับเรื่องอื่นๆหมดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะดี จะมีไพ่ที่ดีมาก ท่านท้าวเวสสุวรรณกับพระแม่โพธิ์ศพก็ตามนะคะ แต่ ก็เป็น มีหลายตำแหน่งที่ ไม่ได้ดีนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของความรักเนี่ย มันจะขึ้นมาหลายอันเลยว่า อย่างขุนแผนกับนางพิมพ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็พญาสุครีพก็เช่นกัน ก็คือตรงเนี้ยคือมันสอดคล้องกันเลยว่า ความรักก็จะเป็นอุปสรรค และถ้าคุณ ไม่ระวังนะคะ ความรักเนี่ยจะทำคุณ ให้ พังพินาศไปได้นะคะ ตรงนี้ก็สรุปโดยรวมนะคะ เดือนตุลาคมเนี่ย คุณระวังหน่อยเรื่องจะไปหลงรักลุ่มหลงใครหัวปักหัวปั๊มอะค่ะ เพราะว่ามันมีผลกับเรื่องอื่นทุกอย่างเลย ถึงแม้ว่าคุณจะมีไพ่ที่ดี แต่ ถ้าคุณไป เจอความรักแล้วคุณไป หลงนะ รักสามเศร้าสี่เศร้าอะไรนะ คุณก็จะแบบ เขาเรียกอะไรอะ ล้มระเนระนาดอะค่ะ จะไปกระทบอันอื่นหมดเลยนะคะ โอเคงั้นตรงนี้สำหรับราศีพฤษภ เสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวพิชาจะพยายามดูดวง ของราศีอื่นๆให้เสร็จก่อนปลายเดือนนะคะ ขอบคุณค่ะ